มีเยอะแยะเขาเริ่มถอนแล้ว จ้าจ้า อาจารย์ นู่นสวยไหมเพื่อน นู่นเห็นไหม ชิงช้าก็มีคุณเล็กคุณเล็กเออสู้ๆคุณเล็ก <laughs> คุณเล็กสู้ๆหน้าค่อยแดงหมดแล้วเนี่ย ทำไม เวลามาถ่ายข้างนอกนี้ทำไม ลมบนหายไปไหนหมดมีอยู่สองหน่อ ดวงตาสวรรค์มีอยู่สองหน่อ มีอยู่สองหน่อดวงตาธิดาขอตัวก่อนโอเคโอเคสาวันไปขึ้นไลฟ์ใช่ไหมบ่าย 3ใช่ไหม ดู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  ค่อยหน้าแดงหมดแล้วสาวันสาวันอย่าเพิ่งไป เจ้าเห็นหน้าค่อยยังเนี่ย นี่เห็นหน้าค่อยยังเนี่ยสาวัน หน้าแดงเลยโดนแดดเผาเนี่ยเห็นไหม เห็นหน้ายัง ลงทุนไหมน่ะลงทุนขนาดนี้นะ ทั้งเหงื่อ เนี่ยเห็นไหมบ๊ายบายขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะใครไปแล้วขอบคุณนะคะ ไปข้างหน้าต่อข้างหน้าต่อ ไฟเสียงไฟมาแล้ว ลงไปข้างล่างเดี๋ยว ไปดู ฝั่งนู้นไปแล้วนะ ฝั่งนู้นที่มีชิงช้ามีเครื่องเล่นไปดาไปแล้วนะ ดูนี่ ดูสปอตไลท์เขาจะจัด งานเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน เดี๋ยวจะมาเที่ยวกลางคืนค่ะ มาเที่ยวกลางคืนนี่นู่นนู่นนู่นสาวัน งามปะ หน้าค่อยแดงหมดเลยเจ้าพวกเจ้า โหแดดมันร้อนนะนี่แหละไม่อยากมาตอนหน้าร้อนน่ะ โดนแดดมากๆเดี๋ยวเราไม่สบายนะเนี่ย ลมก็ไม่มีด้วย ต้องมาหน้าหนาวเนี่ยอุ้ยสวยมาก เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกลางคืนเดี๋ยวไปดูอันนั้นก่อน ไปดูข้อมูลก่อน เขาเริ่มเนี่ยเขาจะตั้ง สิ้นเดือนนี้มั้ง ดาเคยมาครั้งหนึ่งตอนกลางคืนน่ะก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ขับรถมาแค่30 นาทีเอง เขาเริ่มตั้งไฟสปอตไลท์เลยเห็นไหม ที่ดำๆที่เป็นขาดำๆนั่นเป็นหลอดเยอะๆ แสงไฟเขียวๆน่ะ เขาจะจัดงานไง นี่ ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อไปนี่ เหมือนทางเหนือไหมสาวัน นี่ดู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 แสงตะวันดูดูที่ร้อนหรือไม่ร้อนดู ค่อยโดน ละลายแล้วเนี่ย นี่ข้างบนอันนี้ข้างบน ดานลงมาข้างล่างแล้ว เดี๋ยวไปดูสวนดอกไม้ข้างล่าง ข้างบนมีแต่ดอกมีแต่ดอกต้นดอกแบบนี้นะมันไม่มีดอกแต่มันมีเป็นต้นเป็นพุ่มเป็นพุ่มอ่ะ เป็นพุ่มเหมือนเห็ดอ่ะ มันจะสวยไงแล้วก็ ถ้า เดี๋ยวถ้าหน้าหนาวเริ่ม บางต้นมันแดงแล้วนะ บางต้นมันแดงแล้วแล้วมันจะเข้าหน้าหนาวเนาะมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วต้นมันจะแดงใช่ไหม สีสวยสวยมากเลยเห็นไหมบางจุดก็เป็นต้นแดงๆเห็นไหม ถ้าต้นแดงๆมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วไงเริ่มฤดูใบไม้ผลิ แดงแดงพอมันแดงมาก็จะเป็นอีกสีหนึ่งสวยนะแดงพึบเลยนะ ดูเขาพาหมามาเดิน นี่ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง นู่น เดี๋ยวจะพาไปสวน นู่น นู่น สวนดอกไม้ ตรงนู้นใหญ่มาก สวนดอกไม้ เดี๋ยวลงไปตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันมีร่มไม้แล้ว <laughs> ร่มไม้ โอ้ย ตกราวแล้วเห็นไหมนะ ตรงนี้มีร่มไม้นะ เดี๋ยวดาจะไปนั่งพัก <laughs> ไปนั่งพักก่อน ไปนั่งพักแล้วจะลงไลฟ์ชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ก็ 55 นาทีใช่ไหม ไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งก่อน พักเครื่องไหม จะพักเครื่องก่อน เดี๋ยวดาก็จะไลฟ์ต่อเลย พักเครื่องสัก 10 นาที พักเครื่อง 10 นาทีแล้วพักตัวเองด้วย เดินตากแดดไง พอแดดลดแล้ว พอลงไลฟ์แล้ว ดาก็จะขึ้นอีก ไม่เกิน 15 นาที นี่ ดูไกลๆ ตอนนี้ 56 นาทีแล้ว อีก 10 นาทีดาลงไลฟ์นะ ครบชั่วโมงหนึ่งพอดี เดี๋ยวดาจะถ่ายให้ดูใหม่นะเพื่อนๆ ตรงทางเดินเข้ามายัง เพื่อนๆยังไม่เห็นหมดเลย เพราะดารีบเข้ามาตรงนี้ก่อนไง ให้เพื่อนๆ รีบเข้ามาตรงนี้ให้เพื่อนๆดูไง เดี๋ยวก็พอลงไลฟ์แล้ว เดี๋ยวดาจะขึ้นอีก ไปถ่ายดอกไม้แล้วก็ไปดูทางที่เข้า มีที่สวยเยอะแยะ ดูวันเดียวไม่หมด ดูย้อนขึ้นไปข้างบนดู เห็นไหม ขมุมขมิม ขมุมขมิม สปอตไลท์เนี่ยเห็นไหม นี่ เขาเริ่มออกไป โอ้ ดู